จ้าป้าเห็นเห็ดอันนี้ดูเห็ดน้ำแข็งอะพี่น้องดูนั่น เห็ดนางล้มเนี่ยโอ้เข้าไปเอาได้ปะ เห็ดนางล้มว่ะดอกบางไงอะพี่น้อง เถ่าไปจ้าโอ้ดูเลือดอ่าดูนี่เห็นปะมีเลือดเลย โอ้ยเพราะว่าอย่างมาเพราะหันหนามก่อหนามหนามก่อมือ แม่พี่น้องเอาบ่ได้มันเป็นน้ำแข็ง <laughs> โอ้ยเห็ดแหมเอาบ่ได้เห็ดเป็นน้ำแข็งเหือ ดูนะพี่น้องอ่อนๆนี่แต่ว่าเราเป็นน้ำแข็งจ้ะ ว้ายเอาบ่ได้พี่น้อง ต้องเอามีดอิโต้มาฟันเอาอะค่ะคือป้าเอาบ่ได้มันเป็นน้ำแข็ง ดูเด้น้อยๆก็งามนะจ้ะบ่ทันแก่เด้พี่น้อง บ่ทันแก่เด้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะ เฮ้ย นะ <laughs> อืม เห็ดเป็นน้ำแข็ง โอ้ยมีอีกบ่ อ่ะให้ เอาจักหนึ่งดอกอะจ้ะเอาจักหนึ่งดอกพอได้จานก็โอเคแล้ว เนาะไม่ต้องเอาหลายดอก นี่มีอย่างนะมูนี่ โอ้ยเบรกพี่น้องป้าไม่เห็นเห็ดอีกแล้วนี่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดอันนั้นเด้อจ้ะนี่ มันเป็นเห็ดน้ำแข็งมันจะเอาได้ไหมคะนี่เห็นปะ อ๋อ เอออันนี้ไข่แน่อยู่นี่เห็นปะ อันนี้ไข่แน่อยู่พ่อเอาได้อยู่นั่นน่ะ อันนั้นจะเป็นน้ำแข็งระดับแข็งแรงมาก นี่มันเป็นน้ำแข็งแข็งแรงมาก ป๊าดแข็งโป๊กแล้วพี่น้องเอาบ่ได้อีกแล้ว กอนี่ก็เอาบ่ได้อีกแล้วจ้ะ ว้าวเป็นน้ำแข็งย่างคักอะพี่น้องปุ่นละแข็งโป๊กแล้วจะเอาบ่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเจอเห็ดเอาบ่ได้อะ เห็นบ่เห็นบ่ งามจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ บ่ทันได้แก่เลยจ้ะเออเอาได้พี่น้องนั่นนั่นนั่น นั่นยังอ่อนๆอยู่นะพี่น้อง เอาไปลาบไปซุปได้เลยนะเห็นปะโอ้ยย้อนบ่ถือกระตา โอ้ยเห็ดจังไหนนี่เห็นบ่ ห่วย <laughs> มานี่เห็นบ่เอาได้อีหลี เอาได้อีหลี เอา นี่อีกดอกมันจะจะค่อยเอาได้ปะ เออเอาได้อีหลีนะเห็นปะ มันเกิดน้ำตองเสียพี่น้อง ตะกี้มันเป็นรั่วนะคะมันเป็นรั่วเลยเพิ่นก็เลยตัดออกก็เลยเหลือแต่ตอ เก็บเห็ดน้ำแข็งอะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นกันว่าหัน ว่าหันแม่คือสารตอได้ล่ะพี่น้อง ฮะคือเอาบ่ได้แหมตอที่เอาบ่ได้ แข็งโป๊กเลยเออ ตอนั่นแข็งโป๊กเลย ดอกงามพร้อม ดอกงามงามแต่ว่าเอาบ่ได้ว่าหัน สาลายอยู่ตอใด <laughs> หาตอหาตอ แม่เจ้า ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ เออเจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ไส ฮ่า สิได้ฟ้าวเข้าไปในเมืองพี่น้องเดี๋ยวมันมืดก่อน ไหนล่ะเห็ดตอไหน อันนี้ก็แม่นติ เออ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 นี่ก็แม่นเนี่ย อะไรวะแข็ง อ้า <laughs> แตกนั่นก็แม่นเนี่ย แตกเอาบ่ได้อะค่ะ แตกแตกแตก ไหนล่ะบ่หันเห็นอยู่ตอนไหนโอ้นี่อยู่ข้างหน้าเลยพี่น้อง แหมแหมแหม นี่เห็นไหม ฮ่าฮ่าฮ่า น่ะเห็นไหม ถ้าใครได้ <coughs> นี่เห็นไหมงามงามแต่ว่ามันแข็งขนาดพี่น้อง ถามว่างามงามมาก งามมากแต่แข็งขนาด จะเอาอะไรมาวะ นะนี่วะ เนี่ยงามแต่ว่าอุ๊ยเอากำปั้นทุบ เออนั่นแม่นี่หลีเอากำปั้นทุบนั่นนั่น เออเอา <laughs> อู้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 บ่ได้ละ อือนั่นเห็นปะอู้ได้อีหลี ไหนละอันนี้เป็นไดงัดขึ้นเนาะ งัดขึ้น ว้าเห็ดหิมะ เห็ดน้ำแข็งเห็ดน้ำแข็ง บ่งดบ่งามแต่ก็อ่อนๆจ้ะ ได้เยอะต้มยำทำลาบพุ่นละนี่ สิไปต้ม ต้มใส่ขาหมูซะต้มส้มไหมพี่น้อง สดร้อนๆเพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นเนาะจ้ะเนาะเป็นอย่างรู้บ่ เดี๋ยวนี้ทุกคนย่านโรคนั่นทุกคนเลยพี่น้องย่านย่าน กินอย่างก็ต้องกินอย่างที่ อ่าพวกนี้ เขาขึ้นทุกปีอะพี่น้องน้ำมันเขาขึ้นทุกปี ขึ้นอีกจ้ะขึ้นอีก แล้ว น้ำตอนี่แหละพี่น้องนี่น้ำตอนี่แหละเดี๋ยวเขาก็ขึ้น ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งให้น้องค่ะ เออ <coughs> มันเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง ก็เลย หายาก ก็เลยหายากอะ โอ้ยเคยเขาเป็นในเมืองกันพี่น้องเขาบ่ไหวแล้ว เฮ้ยมาลุยป่าอย่างเนี่ยไม่ลุยป่าอย่าง เป็นบ้าเหรอ แต่บ้าบ้านี่จ้ะพี่น้องนี่ แค่นี้เดี๋ยวก็ไปซื้อของมาตืม มาตืมกัน เนาะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนยังสิไกลรถที่สุดนะ จอดมาหอดต้นนี่มองไปเห็นหนึ่ง หนึ่งเห็ดโอ้ไม่ น่ะน่ะพี่น้องนั่นนั่นเห็นปะ นั่นเห็นปะช่อหน่อยหน่อย ช่อหน่อยหน่อยเละๆนี่เนาะค่ะ นั่นเนี่ยนี่ <laughs> หนึ่งช่อเดี๋ยวเอาเอาได้บ่นี่เอาได้บ่ บิได้ไหมเห็นไหม เนาะลองเข้าไปเบิ่งกันนะ ลองเข้าไปเบิ่งกันนะลองเข้าไปเบิ่งกันนะ โอ้ยเนาะ อื นั่นเด้ยังเด็กน้อยอยู่ค่ะนี่พี่น้องขานี่เห็นปะเอ๊ะ นี่ยังเด็กน้อยอะแข็ง แตกหมดแล้วพี่น้องมันแข็ง โอ้ยแข็งแตกหมดนะดู แตกหมดเลย แข็งเออ แข็งแข็งแข็ง มีอีกบ่ มีนะ โอ้ my god จะเป็นบ่ายังมาหม่นป่าดอกพี่น้องค่อยไปเกินค่อยไปเกิน ไปในเมืองดีกว่า มองเข้ามาจากถนนเห็นต้นเห็ดหูหนูนะพี่น้องเห็นว่านั่นน่ะ เฮ้ย อันเห็ดอันนี้อยู่ไกล เออ อยู่ไกลอยู่ไกลก็มองเห็นนะพี่น้องขาเห็นปะ นะเห็ดหูหนูจ้า เพราะว่าเขาย่างอยู่ถนนเขามองเข้ามาเห็นปะ ดอกบักใหญ่เป็นเวินเลยเห็นปะ โอ้ยเนาะ ข่อยย่านตะกิ่งไม้แห้งแทงตาข่อยละพี่น้องข่อยย่านแว่นตาข่อยแตก เออแฮะ ข่อยยังสิได้ไปตัดแว่นตาอยู่ว่าท่านจะถึงเวลาอยู่นี่ นะเห็นปะต่อคิ้วจะเฮ็ดอิหยังก็ต่อคิ้วพี่น้อง ชีวิตห่างๆ ผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกสำบายเป็นมาดามข่อยบ่เคยเห็นเด้อชีวิตข่อยห่างตลอด เอ้ย นั่นวะ โอเค โอ้ยโอ้ย ย่าง ย่างนำถนนน่ะพี่น้องอุ้ย โอ้ยอีหยัง ไม้แห้งๆแทงขา นี่แล้วก็ย่างสิพี่น้องข่อยมองเข้าไปข้อยก็เห็นละ นะมันก็สิเห็นเห็นเห็น เห็ดเห็ดเห็ดบัดนี้บ่เห็นก็ไปซั่นตั่ว เข้าไปในเมืองซะแล้วบัดนี้ มันสิค่ำแล้ว ไปดีกว่าเนาะ เงียบเงียบพี่น้อง เงียบมาก นี่ ตรงนี้ก็คิดว่ามันเป็นเห็ด เอ้า เห็ดแล้ว เห็ดอิโนกิแห้งบ่แข็งแห้งนี่เด้อ เห็ดอิโนกิแข็งพี่น้องนะ เห็ดอิโนกิแข็ง เพราะมันเป็นน้ำแข็งค่ะ เห็ดอิโนกิแข็งแข็งเอ้ามีเห็ดหูหนูนะ เอ๊ะโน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  เห็ดหูหนู อุ้ย อุ้ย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 มองนี่มีเห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา โอ้ยอยากไม่ดังปอเปะ อ่านี่เห็นว่าแดงจะวายนี่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นเห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูเอาได้บ่ ท่าทางมันสิแข็งอะจ้ะพี่น้อง นั่นเป็นน้ำแข็งอีหลี <laughs> โอ้เป็นน้ำแข็ง เออผ่านมันเป็นน้ำแข็งมันบียากกันบี บีแล้วก็แตกหักจ้ะเสียหาย เนาะเห็นไหม นี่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 เก็บเห็ดเนี่ย นี่อ่อนๆมากหลายพี่น้องตรงที่เขาอ่อนๆเนี่ยนะจ๊ะ อุ้ย เห็ดน้ำแข็ง เออนั่นมางูน้ำแข็งโอ๊ย หลอดหลอดหลอดนี่เนี่ยเอ้า ที่พื้นก็มีจ้ะพี่น้องนี่นี่นั่นน่ะเห็นปะ เออนั่นนะ <laughs> เห็ดหูหนู นี่อ่ะนี่ หูหนูมีอีกบ่ เอ้าอยู่ทั้งหัวนี่นี่นี่อยู่ทั้งหัว โอ้แฮะ โอ้พี่น้องอันนี้โอ้ยนี่มันเอาบ่ได้เนี่ยมันแข็งค่ะพี่น้องแข็ง แข็งมากมาก เอาคือว่าเห็นเห็ดดิบัดนี้ เออ เออ โอ้แข็ง อ่ะ ยังเนี่ยอ่อนอ่อนอยู่พี่น้องนี่ยังอ่อนอ่อนอ่อนอยู่จ้ะ เออแต่ก็เอาได้อยู่ เอาใส่ตาไปตาไปข้าวเดียวกับละลายแล้วเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> เออ นี่ โอ้ยนั่นนะ พอดี ที่ไปหาน้องเขา โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนาะ สีสีสีโอ้ยสีสวยสวยกี่ลนเนาะ เออเนี่ย เอาแบบเปียกไม้นะจ๊ะ เออนั่นนะ เปลือกไม้ มีอีกไหมคะ อืมคนยางเนี่ยพี่น้องนั่น มีคนยางออกกำลังกาย คนเดินออกกำลังกายส่วนข่อยเดินอย่างมาเดินหาเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยนะเขาจะออกทางใด นี่ทั้งนี้มีบ่เห็นอยู่ เห็นอยู่ อืม นะ ดอกอ่อนๆนะพี่น้อง ดูดิดอกนี่บักใหญ่เป้าเหวอเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยแข็ง ว่ะดอกใหญ่ บางทีก็เอาบ่ได้อะแข็งหลายเป็นน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งโอ้ย <laughs> เห็ดน้ำแข็งเห็ดน้ำแข็งว่ะ นี่กำลังขึ้นเหรอพี่น้องเห็นไหมนี่ เนี่ยกำลังขึ้นอะไรปะน่ะโลนซ้ำ โอ้ย กำลังขึ้นเห็นไหม โอ้ยแข็งอืออุ้ยแตกมานี่ มุนหมดแล้ว เฮ้ยเนี่ย เป็นน้ำแข็งจ้า เอาไปย้ำใส่วุ้นเส้นแซ่บหลายพี่น้องน้อยๆอ่อนๆนี่ น้อยๆอ่อนๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กำลังขึ้นเหรอพี่น้องค่ะเบิ่งดูนี่ นี่นี่กำลังขึ้น เห็นป่ะพี่น้อง ถ้าน้ำแข็งละลายได้จ้ะพี่น้องนี่เห็นปะ ถ้าน้ำแข็งละลายนี่โอ้ยหลายพูดน่ะหลายโพดหลายโพแล้วค่ะ โอ้ยไปในเมืองดีกว่านะ ไปในเมืองดีกว่านะ อืมนั่นแหละ จบค่ะพี่น้องค่ะจบ ไม่ ว่าขอจบก่อนนู ไม่เห็น โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ เอาอะไร